สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิชานิติเวชศาสตร์ ในเรื่องของการวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตจากบาดแผลการเสียชีวิตจากภาวะขาดอากาศหายใจและการจมน้ำการเสียชีวิตจากปัจจัยแวดล้อมทางกายภาพการเสียชีวิตจากสารพิษหรือจะเป็นการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บตามธรรมชาติ กลไกการเสียชีวิตที่เกิดจากบาดแผลเนื่องจากบาดแผลที่ได้รับนั้นได้ทำลายอวัยวะสำคัญหลายอย่างเช่นสมองหัวใจหรือว่าบาดแผลนั้นทำให้มีการเสียเลือดมากหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลแทรกซ้อนจากบาดแผลก็ตาม สาเหตุการเสียชีวิตจากบาดแผล การเสียดสีลักษณะของแผลเกิดขึ้นที่ผิวหนังชั้นตื้นเกิดจากวัตถุไม่มีคมมากระทบหรือขูดหรือเบียดผิวหนังมีการฉีกขาดของหนังกำพร้าเป็นขุยสีขาวที่ผิวมีเลือดหรือน้ำเหลืองซึมออกมาจากการที่เส้นเลือดใต้ผิวหนังฉีกขาด การฟกช้ำเป็นบาดแผลที่มีการฉีกขาดของเส้นเลือดฝอยในชั้นผิวหนังเกิดจากวัตถุไม่มีคมอาจเกิดขึ้นได้เองในคนที่เป็นโรคเลือดโดยปกติแล้วจะไม่เกิดภายหลังการตายยกเว้นในกรณีที่ศพถูกกระแทกอย่างรุนแรง ระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของบาดแผลช้ำระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของบาดแผลฟกช้ำขึ้นอยู่กับระยะเวลาขนาดความลึกความกว้างและการไหลเวียนโลหิตบริเวณนั้นจากสีม่วงแดงไปเป็นสีม่วงคล้ำสีเขียวสีเหลืองสีน้ำตาลตามลำดับการฉีกขาดบาดแผลฉีกขาดขาดไม่เรียบส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นเส้นที่มีรูปร่างไม่แน่นอนบอกได้แต่เพียงว่าเป็นวัสดุไม่มีคมแต่หากลักษณะของการฉีกขาดมีรูปร่างเฉพาะเจาะจงก็สามารถประเมินลักษณะของวัตถุที่ทำให้เกิดบาดแผลได้มากขึ้น เกิดจากการกระทบกับของแข็งการบดขยี้ของผิวหนังการถูกของที่ไม่มีคมตัดเช่นเลื่อยขวานที่ทื่อๆไม่มีคมบาดแผลมีรอยถลอกบริเวณปากแผลและมีลักษณะขอบไม่เรียบมองเห็นเป็นเส้นใหญ่เนื้อเยื่อที่ยังไม่ขาดที่ก้นแผล บาดแผลจากการถูกยิงมีลักษณะเช่นเดียวกับถูกของแข็งที่ไม่มีคมหรือมีลักษณะถูกของแข็งมีคมก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพของหัวกระสุนที่กระทบกับผิวหนังของร่างกายมนุษย์หากหัวกระสุนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างจะมีลักษณะหัวกลมมนไม่มีคม ในกรณีที่หัวกระสุนเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเช่นกระทบกระแทกกับฝาผนังหรือสิ่งอื่น ก่อนจะเข้าร่างกายของมนุษย์หัวกระสุนปืนอาจจะบี้แบนเปลี่ยนรูปร่างไปทำให้เกิดความคมส่วนหนึ่งขึ้นและเมื่อส่วนนั้นเป็นส่วนนำเข้าสู่ร่างกายบาดแผลก็จะเปลี่ยนเป็นบาดแผลที่ไม่มีขอบถลอกเหมือนถูกของแข็งมีคม การประเมินว่าศพนั้นกระทำตัวเองหรือไม่จะสามารถประเมินได้ดังนี้ 1. พบในผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ และเป็นการยิงที่ศีรษะเป็นส่วนใหญ่ 2. อาจพบ cadaveric spasm เป็นการยืนยันได้เลยว่าผู้ตายใช้ปืนอัตวินิบาตกันหมอ3ตำแหน่งกระสุนเข้าต้องอยู่ในวิสัยที่ทำได้ถนัดวิธีที่พิสูจน์ที่สำคัญที่สุดคือการตรวจเขม่าวดินปืนที่มือส่วนใหญ่จะติดที่นิ้วโป้งและนิ้วชี้4ปริมาณของเขม่าวดินปืนไม่แน่นอนเพราะปืนแต่ละชนิดมีเขม่าวดินปืนติดไม่เท่ากัน5การตรวจไม่ควรเกิน3ชั่วโมงภายหลังการเสียชีวิต การเสียชีวิตจากภาวะการขาดอากาศหายใจและการจมน้ำ สัญญาณของภาวะการขาดอากาศหายใจคือมีลักษณะตัวเขียวคล้ำการมีจุดหรือจ้ำเลือดออกการถูกอัดแน่นของอวัยวะภายใน การจมน้ำตายเมื่อจมลงในน้ำเราจะกลั้นหายใจ เพราะว่ากลัวการสำลักน้ำ เมื่อกลั้นหายใจไม่ไหวทำให้ต้องสูดหายใจลึกๆ และหายใจลำบากเพราะการคลั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดไปกระตุ้นส่วนควบคุมในสมองทำให้หายใจเข้าลึกเอาน้ำเข้าไปน้ำที่ผ่านเข้าไปในทางเดินอากาศจะกระตุ้นทำให้เกิดการหายใจออกอย่างแรง เมื่อน้ำเข้าไปถูกกับเยื่อเมือกของกล่องเสียงทำให้มีการไอหายใจลำบาก และมีการหายใจออกอย่างแรงแต่ไม่อาจขับน้ำออกมาให้หมดได้ ในที่สุดก็จะหมดสติแล้วหายใจเอาน้ำเข้าไปในปอด การจมน้ำพบอาการแสดงทั่วไปขององค์การขาดอากาศหายใจ และพบฟองอากาศ บริเวณปากและจมูกถ้าผ่าตารวจ ในหลอดลมจะพบฟองสีขาวตลอดทางเดินอากาศ เป็นลักษณะที่สำคัญที่สุดของการจมน้ำตายฟองอากาศนี้เกิดจากการผสมกันของน้ำที่ผู้ตายหายใจเข้าไปกับน้ำเมือกของเยื่อมือกอและอากาศผสมกันในขณะที่มีการหายใจ และพบเศษดิน โคลนขี้เถ้าทรายพืชพันธุ์น้ำซึ่งมาจากบริเวณที่ผู้ตายจมน้ำและสูดหายใจเข้าไปอยู่ในหลอดลมเมื่อมีการผ่าหลอดลมตรวจดูจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าบางรายอาจพบเศษอาหารในหลอดลมด้วยเนื่องจากการอาเจียนและสำลักเอาอาหารเข้าไป การตายจากไฟไหม้ พบในลักษณะไม่เกรียมดำเป็นฐานความยากลำบากในการชันสูตรศพที่เสียชีวิตจากไฟไหม้นั้น คือการพิสูจน์ว่าผู้ตายเป็นใคร หรือการตายดังกล่าวเป็นการตายด้วยสาเหตุอื่นแล้วถูกนำมาเผาเพื่ออำพรางรูปคดีหรือไม่ศพที่ถูกไฟไหม้จะงอแขนขาเนื่องจากการหดตัวของกล้ามเนื้อผิวหนังแตกปีกเลือดมากองกันอยู่ใต้กะโหลกศีรษะใต้กะโหลกศีรษะอาจจะร้าวหรือแตกปีได้เนื่องจากความร้อนจากการเผาไหม้ เป็นยังไงบ้างครับนี่เป็นเพียงข้อมูลเกี่ยวกับวิชานิติเวชในเรื่องของสาเหตุการตายบางส่วนเท่านั้นหวังว่าท่านที่ได้รับชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับหากผมพูดเป๊กๆไปบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณที่รับชมครับ